กองเท่าไรมักพริกนี่ งามแท้ เลือกกัน นี่อันนี้ได้จ้ะ
งาม
สิบคือกันเอานี่น้ำเอากอง มาเด่นได้จ้ะ เด่นกับสิบ ไม่ได้สิบอะไร <laughs> ผมไม่หาแล้ว เอาเอามาเด่นน้ำเจ้าซื้อผักซื้อมักทั่วพี่น้องเนาะมากินกับแจ่วปลา มักพริกน้ำแน่เถื่ออยากตำมักหุ่งมักเด่นโอ้ ไปเมื่อบัดนี้อันนี้หีออกก็ได้ ไปดีฝนตกพี่น้องเลยเนาะ ที่นี่ก็หากระเซ้า คอยเด้อคอยเด้อ เงินด้วยนั่นนี่บ่แห้งแล้วเนาะ ทางกับพี่น้องเอ้ย เพื่อสิออกวิทย์บ้านนี่เป็นชั่วโมงผู้ได้นี่ ฝนหากระเซ้าตก โอ้ยเนาะ ยังมืดอยู่ได้ฝนยังสิตกลงมาอีกอยู่ ทางกับเปื้อเปื้อน เอา ทักทายสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันไปสุขุสุขคน พบพ่อกันตอนแรงๆพี่น้องเอ้ย กำลังสิพากันออกไป ซื้อนมน้องอินเตอร์ บ่ออกก็บ่ได้ เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อเช้านี่กำลังว่าสิพากันไปตอนเช้า ผัดว่าฝนตกก่อน ว่าถ้าฝนเช้าตกผัดว่าจนค่ำพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่ตอนหาออกมาก็ยังบ่เช้าเลยหากะเช้าอุ้ยมื่น หากะเช้า เมื่อกี้นี่ ก็เลย ชวนลุงเพิ่นออกมาพี่น้องเอ้ยบ่กล้าขับคนเดียวก็ได้ กล้าไปเสียในทางก็เปื้อเปื้อนซะ ส่วนแมงเซอร์เพิ่นแต่เมื่อวานนี่แหละเนาะก็เลยนัดกันว่ามื้ออื่นว่าถ้าว่าฝนบ่ตกก็จังพากันออกไปว่าซั่น โอ้ยเด้อ ทางกับพี่น้องเอ้ย เพื่อนแห้งอีหลี ออกไปซื้อนมกับอีหยังหลายอย่างพี่น้องเนาะเครื่องใช้ของซอย อีหยังกระเบิด กระดาษเปียกลูกกระเบิดนมลูกกระเบิด น้ำกระเบิดแต่ว่าให้ทางลุงจอยเพิ่นไปซื้อให้แล้วเนาะน้ำชงนมแหละพี่น้องเอ้ย ซื้อให้แล้วเมื่อวานนี่ เดี๋ยวนมบัดนี้ ว่าสิถ่าทาง แม่ของเชื่อเพิ่นออกไปส่งนักเรียนมื้ออื่นก็ เบิดก่อน ว่าสิฝากเพิ่นซื้อพี่น้องเอ้ย อ่ะเอาก็ออกมาได้ครึ่งบ้านแล้วแหละ ครึ่งทางแล้ว โอ้ คนหากระเซ้าตกแล้วมันยังบ่เปื้อนปานใดคนยังบ่เที่ยวทาง แต่คนเที่ยวจักหน่อยยังเปื้อนกว่านี้ได้นี่ ติดรถเมินรวยๆได้เนาะไปเฮาบ่ได้บ่ได้พี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเส้นทาง ออกไปนอกบ้านออกไปตลาดตะลี่พี่น้องเนาะ ไปเลาะเบิ่งตลาดแลงเลยมีหยังกินมื้อนี้ก็มีปลาคือเก่าไปซื้อผักซื้อหญ้ามา แจ่วแหละพี่น้องเนาะ ซื้อพริกมักพาย มาไว้เพราะว่าเฮาบ่ได้ออกไปเรื่อย ทางเปื้อนเปื้อนสิแหละพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกซุมื้อ ฟ้าครึ้มฝนอยู่ ค่อยไปเลยมื้ออื่นได้ ฝากน้องอินเตอร์เพิ่นไว้นำป้าคือเก่าพี่น้องเนาะกำลัง รับเมื่อกี้หั่น รับเลยก็เลย ชวนทางลุงเพิ่นออกมา ไปซื้อนมว่าซั่นเนาะว่านมเพิ่นใกล้สิเบิดได้แหละเหลือน้อยหนึงญาติว่ามันบ่วิด มื้อนี้ซ้ำ เลยชวนเพิ่นออกไปก่อนตกกะย่ามันว่ะ ลุยฟ้าลุยฝนออกไป <laughs> ออกมาฮอดเช้าให้เราจนเจือ ย่านขากลับมาอีกแล้วนี่ย่านฝนตกห้ามหัว ทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อซะ ค่อยไปค่อยมา มายืมรถทางปาเซอร์เพิ่นมาพี่น้องเนาะ รถไอ้ ของน้ำเพื่อนนั่นก็ตีนมัน มื่น ล้อมันมื่น ทุบทุบ รถเอาข้าบ่ มาจอดอยู่ห่างกับจักเถียงเอาอยู่นี่ ข้าวก็งามเลยเนาะ กำลัง ออกทางนี้ทางหน้ารถจะสิพ่อเกี่ยวเลย เช้านี้ได้ยินป้าเตอร์เพิ่นว่าลุงจอยลงไปเกาะไว้เลยพี่น้องเนาะเมื่อใดมันแดดๆก็จะได้ไปเกี่ยวเลยเพิ่นว่า ทางนี้กำลังออกห่วง ทางหน้าพูดเหลืองเบิดแล้ว ไปฟังเบิ่งเมื่อใดเมื่อนึงผู้ใดพี่น้องเนาะมันแดดกะพากันลงไปเกี่ยว เกี่ยวข้าวตากฝนอีกแล้วปีนี้ เดือนสิบเอ็ดสิบสองยังฝนตกดินอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อีกหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยใกล้ชีวิตบ้านแล้วแหละ ใกล้สิ ทางดีแล้ว ไปพี่ สิหาซื้อน้ำบ้านเฮาก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะนมยี่ห้อเพิ่นกิน ไปเบิ่งเฮือนผู้ใดก็บ่มี แม่แม่น้องเชื่อก็เพิ่นซื้อแต่เล็กแต่เย็นมาเนาะ เพิ่น ร้านอื่นก็บ่มี เลยต้องออกมาซื้ออยู่ข้างนอกพี่น้องเอ้ย ซื้อมาไว้เพิ่นก็เทื่อละสองกล่อง ประมาณ สองอาทิตย์ปลายพี่น้องเอ้ยเนาะเบิด เหลือเพิ่นก็กินเก่งหลายเติบอยู่ โอ้ตัวจนชีวิตแต่ก็ยังยากอยู่ทางก็ได้ อึบ ติดแล้วพี่น้อง เลยทางบ่ มาถมทางนะ เอาดินบล็อกมาถมเนาะ มันเปื้อนโพด ทางใหญ่แล้วมาทางหลวงเลย ไปบัดนี้ สบายเลยบัดนี้เนาะ ชีวิตบ้านเฮากับว่าเด้อ ครึ่งชั่วโมง ได้พี่น้องเลยเนาะไป พอกันอยู่พุ่นแหละแต่สิได้อย่างแน่มากินแดงเนาะได้แต่พักแต่หญ้าแหละแต่สิมาบนปลากันพี่น้องเนาะ ปลาก็ซื้อมากินมาพายกับผัก มาไว้ต้มปลาป่นปลา ปลาเพิ่นก็เอามาแต่หน้าแม่ตรงนี้มื้อนั้นแหละได้หลายอยู่ จากปีกจากเจียวจากต้มเฮ็ดกินเบิด พี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดนี่เพิ่นว่าฝนตกบัดนี้ แห้งเติบได้นี่ เปียกย้อนได้ดูบ่ใส่เสื้อกันฝนมา ค่อยละเปียกพร้อม ยืนเสื้อกันฝนมันจ่อยแน่ เนาะ มาเซอร์มาพี่น้องเอ้ยเนาะมาเซอร์หมวกกันน็อกให้ แห้งเติบ ตลาด ตลาดแดงค่ะ แดงก็จะได้ยังกิน มัวอยู่ ตกดินปุ๊บเมื่อวันนี้เนาะ หยุดบ่หย่อน ตกดินลงเรื่อยหลายวันมันเป็นวางพี่น้อง วางอยู่อย่างแบบแบบแค่ที่กินตก ตกอยู่ดีบ้านเฮาก็ได้ พี่น้องไปเนาะ ซื้อนมก่อนบัดนี้ กันกับพี่น้อง โอ้เปลี่ยนแท้ตลาดก็ได้ มาเลาะซื้อผักก่อนพี่น้องนะมาใส่เจียวปลา ซื้อเรียบร้อยแล้วผักบัวผักหอม ผักถั่ว โอ้ถั่วอยู่นี่ก็งามแท้ ซื้อหมักพริกก่อน กองเท่าไรหมักพริกนี่ งามแท้ เลือกกัน อันนี้ได้สะ สิบคือกันเอานี่น้ำเอากอง
มาเล่นเอาเลย
เด่นได้สะ เด่นกับสิบ ไม่ได้สิบไปเลย <laughs> ผมไม่หาแล้ว เอาเอามาเด่นน้ำเจ้า
ตลาดกับขาวเลยนะ
เออ
ขาวมะเขือ
ใส่ถุงเดียวกันเลยก็ได้ นี่อย่างอีกเด้อบัดนี้เนาะ อ๋อเทือนก็ได้สิคิดออก โอ้หมักถั่วอยู่นี่ก็งามเนาะ ซื้อมาเลยเท่าไรเนาะ
สามสิบ
สามสิบ สามสิบพัน ปัญหาเงินในเพิ่นกันผู้บ่าวลาวเพิ่นถ่ายอยู่นอกพวกพี่น้องเลย พอดีเรียบร้อยซื้อมาพริกมาตำมาหุ้ง ซื้อปลาตั้งโกแน่สาวพัน
เอาปุ่นกันมั้ง
ซื้อมาเดี๋ยวเอาเอาแต่นี่อย่างเดียวจ้ะ คือว่าตอนเล็กน้อยกัน ฝนกระตกเนาะเพื่อนจำตลาดกัน ซื้อจามมากินบ่ ปลากับเมื่อยกินเลย โอ้ยขอบใจ เรื่องจามมากินกันพี่น้องเลยมา เดี๋ยวกินข้าวเลย ปลากระเจียวแล้วมันเศร้า ไม่เฮ้ยเอ้ย สุกแล้วบ่ เอานี่น้ำเจ้าสาม เอานี่สามน้ำ พอบ่ เหลือเท่าไหร่ <laughs> ถ้าเบิ่งกันจ้ะ
จะจังไงสีวะ
เออ
อ่านะ ตัวนี้จังไง
สาม
เอาบ่เจียว
เอาจ้ะ มาสู่ปลาลุงกินกันพี่น้องนะ เดี๋ยวเป็นเบื่อปลา <laughs>
เอ็นบัดเดบ่นาง
โดย
เอามีแต่หยังตัวนี้
ไล่ไก่สูตรอะไรของอาเจ้า
มาบ่ทันเพิ่นจับ <laughs> ทันใหม่หนึ่ง เอาคือสิซื้อครบแล้วแหละพี่น้องเลยเท่าไรเอ่ย เรียบร้อย ซื้อจามมากินน้ำไป เต็มระบเบาะรถ เต็มเรียบร้อย <laughs> เห็นว่าเพิ่นเบื่อปูเบื่อปลาพุ่นซื้อขนมมาฝากเล็กน้อยน้ำพี่น้องไงเนาะเต็มเลยบ่ มีนมน้องเจอเพิ่นน้ำ ใช้ใส่ยังได้แน่น้ำขนม แม่กับลูกหลานลายตอนเซลแหละ มัดปากไว้นะ ซื้อผักซื้อหมักทั่วพี่น้องเนาะมากินกับแจ่วปลา หมักพริกน้ำแน่เทื่ออยากตำหมักหุ่งหมักเด่นโอ้ ไปเมื่อบัดนี้อันนี้หีออกก็ได้ สบายดีฝนตกพี่น้องเลยเนาะ ที่นี่ก็หากระเซ้า ตกแห้งเตอะได้บ่มากกว่าสีหิวไปพี่น้องเลยเนาะเมื่อ บ้านเมื่อซองบัดนี้ เดี๋ยวฝนจะตกแห้งกว่านี้ ได้บ่ไว้ทางหน้านะ ยันว่านั่นเลย ของมาลุงพุ่งพังหรือมัน พาล่มได้ กินนี่ก็เห็นสาวทองกับป้าจอยเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะ บุกป่าฝ่าฝนมาคือกัน <laughs> เปียกเปียแล้วก็ได้ เมื่ออะไรแล้วว่าเมื่อกี้นี่มาซื้อของกินอยู่ตลาดแรกนี่แหละพี่น้องเลย มาพ่อเพิ่นอยู่ปากทางเข้าเนาะ ตลาดก็เปื้อนเปื้อนโอ้เป็นตาย่างอะไร นะ ฮะเติมบ่เติมก็แวะเติม เติมน้ำมันให้ป้าเชอกัน ยืมรถแล้วมา แวะเข้าไปเติมน้ำมัน เดี๋ยวรวมรวมถุงกันก่อนโด้ตะ อยู่เจ็บมือได้เปิดสมัครบ้าน ไป ท่อนถุงใส่กันอย่ามันเหียเดี๋ยวมาหอดเฮือนยันตกหล่นลงลำทาง เติมน้ำมันพี่น้องนะ ไปเมื่อแบบนี้ ไอ้เตอมันตื่นแล้วป่านนี้ ฝนหากระซอตก พวกมามาหายังยังตกอยู่ บ้านนะคือเศร้าแล้ว ป่าเรา บรรยากาศ เย็นที่จ่อยขึ้นมาเลย ง่ายก็อยากเป็นตุ่มเป็นบ่อเนี่ยพี่น้องนะ ช่วงหน้าฝน ดินมาถมกับไหลลงคือเก่า มันแดดมันควันขี้ฝุ่น ทางใหญ่กับทางเข้าบ้านเฮากับพอๆกันเลย <laughs> แต่ว่ามันก็มีบ่อนดีแน่บ่อนเปื้อนแน่พี่น้องเลย บ้านเฮาเปื้อนยาวเขาฮอดบ้านเลย เพิ่นเอาดินนี่มาถมเนาะ เพิ่นด้วยแหละ เออ แล้ว มันบ่ลาดไม่เนาะ ยามตอยไม่ ไปได้เนาะ ทางแรกแบบ หอดทางเข้าบ้านเลยนี่ เดี๋ยว เปิดรับเดียวด้วย ทางเข้าบ้านแล้วพี่น้อง เด้อ โอ้บ่อนนี้เพิ่นเฮ็ดทาง ทางเข้าบ้านเพิ่นเพิ่นคือบ้านเฮาเด้อนี่ ต้นสิตก เพิ่นเอาดินบล็อกมาทิ่มใส่ บ้านเฮาก็จักปีใดแล้วสิเฮ็ดออกมา ฮอดสุดตีนบ้านพี่ ย่อแทน อ่า น้องเชอกับไอ้ต้าเพิ่นได้ออกมาเข้าเรียนมื้ออื่น ฝนตกก็คือสิได้มาแหละพี่น้องเนาะฝนตกตอนเช้า พักไปเลยอาทิตย์หนึ่งไปอยู่สองมื้อสามมื้อ เดือก็แม่นพักเบิดฝนตก ทางก็เปื้อน ปึ๊บ แดดแดดเปื้อนเปื้อน พวกเขาให้นี่เราบ่งามแต่บาดเอา ออกมายอมมาเยี่ยม หมู่บ้านหอมทาง เห็นปลาบืนทางในบ่เนาะ มาแต่คอก คอใหญ่ ออกมาอีกวันนี้แล้วก็คือสิเฮิงอยู่พี่น้องสิได้ออกมาแบบนี้ <laughs> เสื้อประตูไว้แล้วนมเพิ่นก็ได้เนาะ จับนมกล่องแม่บ่จักลูกกงแน่ ตุนตุนไปเบิดเลย แต่ว่าออกมามันก็ยากสิแหละพี่น้องทางก็ยาก แต่ก็จะมีโอกาสออกมาเรื่อยๆ เราก็ฝากทางเตอร์กับป้าเซอร์เนี่ยพี่น้องเพิ่นออกมา ส่งลูกไปเรียนก็ฝากเพิ่นซื้อให้ เพื่อพ่อเพิ่นมาแต่เซฟโปนก็ฝากเพิ่นซื้อมาเลย อันนั้นก็จักมื้อใดได้พี่น้องฟังอีกเบิ่งอีกมื้อนี้มื้ออื่นเพิ่นว่า โทรศัพท์ก็ตายว่าซั่นโอ้ยเนาะ น้ำเข้าโทรศัพท์ทางพ่อน้องอินเตอร์ก็ได้ กะแบตบ่เข้าว่าซั่น หาฝนสิแหละ น้ำเข้าโทรศัพท์ ตายตลอด ไอ้ซั่นพี่น้องไอ้เนาะเมื่อ เพื่อนมาซานไปแล้วบัดนี้ ไปสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอ ไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อไปลูกไปบุญโอ้เมินได้นี่ ไปด้วย ไปก่อนครับเมื่อ สำหรับคลิปนี้ก็ไปเด้อ สบายดีเด้อ งามงามเกือบหมดแล้วนี่